สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม วันนี้ ได้ข่าวดีจากตะยามครับผม ได้ข่าวดีจากตะยามว่าไปโศกสีดา
เออเขาคมเร็ว
โคกกระเบื้องครับ
มาแต่เมื่อหน่อย
<coughs> ช่างต๋อยมาเดี๋ยวนี้ว่าซั่น มาเบิ่งนก เฉลยครับอาจารย์อ่ะอาจารย์ตำบักต้องน้ำกัน แก้แดดฮ้อนอาจารย์ตำบักต้องก็ได้ เอาสนใจเรื่องของเฮาดีกว่าอาจารย์ เรื่องนกเลี้ยงอันนี้ดีกว่า
รดน้ำต้นไม้
อันนี้นกโศกสีดาแท้ๆครับโศกสีดา ทางรถไฟประตูเหล็กครับ มื้อนี้ก็ไปสองคนครับไปสองท่านละ <coughs> ขออภัยครับ ไปกับ ผู้กองเกียรติ กับตายามสองคนนี่ครับไปมื้อนี้อาจารย์ เป็นเฉลยโศกสีดา ปกตินี่ ประมาณเดือนหนึงก็บ่ได้เด้อาจารย์อันอยู่อันโศกสีดานี่แม่นบ่ตายาม
เออ
ได้ยากวันเถอะเอ้า
สนุกฟุก
ลูกฟุกแน่ กะ
ฝีมือแน่
ฝีมือแน่ เพนียดแน่ล่ะ <laughs> เอาหลายๆแนวเลยซั่นนะ
เบิ่งข้องสอนแค่ไหนขีดดีดีนะ
มันมีเสียนสอแล้วก็
บ่อัน
โอ้เข้า
เข้าตา
ตาฮีดฮีดน้อยๆครับ ตาก็สิออกไปทางแดงจักหน่อยล่ะอาจารย์แต่ว่า
ตักเอาคู่ถังนู่น
สลับปีก
มีบ่อน้ำ
กลมครับอาจารย์
เอาน้ำ
อันนี้มันเป็นบ่อที่ว่า บ่อดังในอดีตนะอาจารย์ บ่ออัน ในตำนานว่า ก็เว้าบ่อในตำนานครับ ผมว่าเป็นนกเสียงกลางเนี่ย
อืมจังครับ
ขานังๆอาจารย์เอ้ยตลับปีกกลม นี่แหละครับบ่อหนึ่งที่
ซื้อไข่ไว้ก็ลืมเอา
นักต่อนกบ้านผมอยากได้มาครอบครองนะอาจารย์ อยากได้มาครอบครองครับ เพราะว่า มันได้ยากโคกกระเบื้องโศกสีดาน้องปิงมันรวมๆแล้วมันก็อยู่ในบ่อเดียวกันแหละครับผม อาจารย์ทุกท่าน นี่เกียรติก็ได้มาแล้ว สองตัวเนาะ
อืมเก็บสองตัวเด้อ
นี่เกียรติได้สองตัว
แต่ว่าให้เก็บได้ลูกขางกันไปอีก
ได้เสียงกลางตัวหนึ่งได้เสียงน้อยตัวหนึ่ง นี่โน่ก็มักครับนกบ่อนี่นี่โน่มักไปใส่ระบุนี่โน่ออกนกขึ้นเลยบ่อาจารย์ ไปมาล่ำมาร้อยแล้วนี่โน่ก็ได้ เว้าถึงจักหน่อย เสื้อปกโดนได้กินผู้เดียว
แซ่บ แต่ฮ้อนเนาะ
<laughs> โอ้งามงามงามอาจารย์ สำหรับน้ำบ้านผมช่วงนี้อาจารย์ มันสิเป็นลักษณะนี้เลยอาจารย์เขย่าขีด ยาขาหญ้าแล้วนกลงไปกินข้าว นก กลับเป็นบ่คึกเด้อาจารย์บัดนี้กลับเป็นแบบว่า ถูกยาคือยังมันเหย้านี่แหมอาจารย์ลักษณะเด่นเนี่ย ผมสันนิษฐานนะ
ก็เบื่อหนูมันเนี่ยเว้ย
เออ น้ำโขกคือกันอาจารย์นกเพราะว่ามันลงกินข้าวเขาเจ้าโพดนะอาจารย์
เล่นอะไร โอ้ย
ขาใหญ่อยู่เด้อาจารย์นี่ขา มันก็บ่แม่นว่าแตกลายง่าแตกกันคือยังนกไก่ตีดอกครับอาจารย์ควายขาใหญ่แล้วก็ขาสั้นครับสั้น นกแถวบ้านผมมักจะมีคารมดอกอาจารย์ คารมคมคายนะ
เศร้า
งามเป็นตาฮู้อยู่ดอกครับเนี่ย
ขี่รถเล่นไปเล่นน้ำจะมาหาโมงจังมาเพิ่นเห็นเพิ่นนอ้นน้ำย่าย
โอ คัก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 
สิแล่นว่าน้ำเฮา
ได้ประมาณเที่ยงนี่แหละเนาะ
พาไปอยู่โคกแล้วมันหาคน
บ้านเที่ยง
แล้วก็ มันมีตัวไม้อีกตัวหนึ่งอยู่ดอกอาจารย์เอา ตัวหมายที่ว่าเป็นนกตัวแล้วนกบ่กล้าเข้าหาพุ่นละ
โอ้เดี๋ยวมันเปียกนะเสื้อเปียกนะ
ที่ว่ามัน ขึ้นป้อมตะยาม โอ้เฉลยงามไปเลยอาจารย์สุดยอดเลย
เสื้อเปียก
ไม่ยังว่า
เอ็นมันย่องๆให้คนเฮาไป
เป็นนก กุกเดียววะตะยาม
ลูกเดียวเนี่ย
แห้งดินแห้งเต้นห้องว่าซั่น
เป็นนกกุกเดียวครับ
เสียงจะต่อกับต่อกับนกต่อ
เอา
นกต่อกับเสียง
เปิดใต้ปีกเบิ่งดู พยายาม เพราะว่าในๆกับในๆแล้วนะ
ต้นไม้ไป
ชื่นชมกันไปเลยอาจารย์
ดีๆนะเปียกๆ
แต่ปีไก่
อย่ามันหลุดมือเด้อ ข้ามเครื่องจังซี่แหละครับลักษณะ
ต้นสีแดงๆให้หน่อยน่ะนะมาจากประเทศลาวหนู
เอาออกมามันบ่ชัดกำดีๆอย่ามันหลุดมือเด้อขึ้นปลาบ่ไหวเด้อ
หน่อย เอามันเน็บไปเอารถ
ครับ
สีแดงให้ย่าหน่อยนะสีแดงน่ะนะ
ปกติอัน ที่ว่าอหย่างกับไอ้มกซับมันที่อยู่นี่ล่ะอาจารย์
สองอันเล็กๆมันตัด
ขาวๆดอกเสียดขาวๆบางตัวก็มีข้าง
นะตัดอีก
ตามที่ผู้รู้เพิ่นบอกนะอาจารย์
เป็นแผลครับ
เอาข้ามจดดากครับ ข้ามจดดากเลยเนี่ยอาจารย์ ข้าม
ร้อน
ขา <laughs> บ่
ก็
มันขาหนูเด้อ
ช่วยได้
<laughs> โอ้ยจับดีๆจับดีๆมัน
หาหมอ
ซัวสิได้
มันบอกหนักไปเถียง
ขาสิประมาณนี้ล่ะอาจารย์
โน
ช่วงนี้ก็เป็นการชมนกซื่อๆดอกอาจารย์โดนๆได้
โอ้จอย
ใส่
โดนๆได้เฮ็ดแบบละเอียดอาจารย์ ใส่ดกมันจะ
มันถึงจะไปตี
อันโดใส่พุ่นไหมใส่หาง
ห่าง
รดน้ำดอกไม้ให้ย่าไป
นี่ครับอาจารย์
รถต้นนี้ถังแดงๆสีแดงนี่นะต้นสีแดงๆน่ะ
ไปสีเขียวไปสีเขียว
มันบ่
ไป
กระดำเลยอาจารย์ดำอยู่ครับปลายดำอาจารย์
ไปรดต้นไม้ให้ย่าไป ถือดีๆถือดีๆรถต้นสีแดงรู้จักไหมเออสีแดงนั่นน่ะใกล้ๆนี่โอ้สี
คนไปแล้ว
ประมาณนี้แหละอาจารย์นกโศกสีดาอาจารย์ผมเพราะว่า
แดง นี่ไงนี่
บางท่านก็ออกปากว่าผมไปบ่เคยได้จักเทื่อก็แม่นอยู่ครับเป็นเดือน2 เดือน
รถต้นนี้นี่ เออนี่แหละ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่อันนี้ด้วย
อาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ไว้
อันนี้ด้วย
ประมาณนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆครับสำหรับ ผมกับตายามครับ
นี่มาเอาตัวนี้ด้วยนี่
นกโศกสีดา
มันหมดแล้วไปเอามาใส่ตรงนี้แล้ว
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ